หมู
หมู
คั่วเกลือ
เครือกัว
โอเคบิวเป็นไรไม่รู้ข้อตรงเนี้ย ทำทุกวิธีทางยังไงก็ไม่ออกยังไงก็ไม่ออกกูทำอย่างนี้เลย ม้าเปิดไม่ออกอ่ะยื่นให้หน่อย คลิกอู้2 1 2
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 18 2 5 10 10 2 1 10 2 2 20 1 2 2 2 140 10 มาทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรายการ เช้านี้ แม่ทำอะไรให้เรากินไปกัน ง่วงมากเลย เปิดประตูสู่สูงสวนจันทร์ มากินข้าวกันมารู้ใช่ป่ะวันนี้
ไม่รู้จะจำไม่ได้ลืม
ฮะ
โบนมาบอกโบไม่มาแต่เช้าอ่ะวันนี้มาไม่รู้ว่าถ่ายอุ้ยลืม
1 2 3ดรุง โอ้ my god กะเพราลูกชิ้นชีส ข้าวผัดกุ้งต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 ุ้ง และอันนี้คืออะไรแม่
หมูเครือกัว
หมูควักกัวเขาก็ไม่ได้พูดอะไรผิด
หมูคั่วเกลือ
หมูควักกัว หมูคั่วกัว นี่ปากต้องอย่างนี้มะเวลาพูดอะอย่างเงี้ยหมู
หมู
คั่วเกลือ
เครือกัว
โอเคถึงจะพูดแบบแม่ได้ คั่วกัวหมูคั่วเกลือ
คั่วเกลือ
ข้าวผัดแซ่บๆและข้าวสวย
อร่อยนะ
โอ้โหพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยค่ะวันนี้บอกเลยว่าเมนูเป๊ะปังวังเวอร์และวันนี้ที่เราถ่ายคือ EP ที่อะไหรรู้ไหมคะโบ
100 201
บ้า ไม่ใช่
300
แป๊บนึงให้ถ่าย
5,000
แล้ววันนี้เราถ่าย EP ที่อะไหรกัน
199
คือเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะเราอาจจะถ่ายแบบเก็บไว้เรื่อยๆเพราะว่าเราอ่ะบางทีแบบว่าไม่ค่อยตรงกัน
199 198
เอาดีๆเร็วๆเฮ้ยตะกี้พูดว่าอะไรนะ
ถ่ายไปไม่ได้นับอะ 199 198
อ่ะให้ตัวนึง
ไม่เอาไม่เอาเบื่ออาหาร
วันนี้บอกเลยว่าเหมือนกลับไปย้อนวันวานอะกะเพราลูกชิ้นชีสเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆคนรู้จักเรานะอันนี้บอกเลยว่าเป็นกะเพรา
ตื่นเต้นนะเพื่อนๆจะมาบ้านเราอะ
ใช่ EP ที่200นะทุกคนอาทิตย์หน้ารอติดตามให้ดีนะคะบอกเลยว่าเราต้องเต็มที่แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมาก
หนูจะใส่ชุดสีดำเสื้อคลุมสีครีมทำผมตรง
เจ๊จะทำผมแบบ ลอนๆมัดรวบแล้วก็ใส่ชุดเสื้อ
แม่ต้องใส่ชุดสีเลือดหมูเป็นชุดพีช
ใส่เอี้ยม แล้วเฮียใส่ชุดเล่นไพ่เพราะเฮียเป็นคนติดการพนันตรงนี้
เล่นไพ่สีดำ
เอาตรงว่าการที่เคยเป็นมาอยู่ดีใจฟูขึ้นมา
ไม่เคย
ฟูขึ้นมา รู้สึกว่าอะไรวะครอบครัวแม่งคือ safe zone นะเว้ย จริงปะ
จริง
จุดจีคือ safe zone ของโบ
โอเค
นอกเรื่อง
มึงไปมีครอบครัวกับเขาเลย
แต่โบขอแม่แล้วใช่ปะโบขอแม่แล้ว
ครอบครัวน่ะ มันไม่ใช่ว่าคำว่าครอบครัวแล้วจบนะ
อร่อยว่ะ
คือครอบครัวเนี่ยมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบเวลาเรามีปัญหาเราก็ต้องหันหน้าเข้าครอบครัวเหมือนเฮียมีเรื่องอะไรถ้าแรงๆนะมันโทรหาเลยนะปกติมันก็จะไม่โทรมันจะโทรมาคุยเลย ทุกครั้งที่มันมีปัญหาแม่มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะทั้งที่มันก็ไม่เวลาดีๆมันก็ไม่ค่อยได้โทร อันนี้คือเรื่องจริงคือครอบครัวเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาถึงบอกอยากให้อยู่รวมกันเพราะฉะนั้นมีอะไรปรึกษากัน
แล้วใครบอกว่า
จริงถ้าอยู่ด้วยกันแบบนานๆมากๆไปมันก็เห็นหน้ากันทุกวันมันก็เบื่อแต่ว่านานๆทีเจอกันมันก็ดี
แล้วแม่คิดถึงอาแปะไหมไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
มันเลยจุดนั้นไปแล้วอ่ะแปะเขาไปสบายแล้ว
เมื่อวาน แม่บอกว่าอะไรป่ะอัดคลิปกับแม่แม่บอกว่าโบไม่รู้หรอกโบไม่มีพ่อพี่ม้าบอกมาคิดถึงพ่ออ่ะม้าบอกโบไม่รู้หรอกโบไม่มีพ่อ
อ๋อ
ก็แฟนม้าไง
ก็แม่
พ่อก็คือพ่อหมาไง
จะบอกว่าแกที่รู้สึกใจฟูปุ๊บขึ้นมารู้ป่าวว่าทำไม
อร่อย
รู้สึกว่าอร่อยใช่ อร่อยมากใครถามว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะมันจะแบบบ้านเราติดหวานเนาะ
หวานไปนิดนึง
หวานหวานแต่บิวชอบมาก
เป็นคนกินหวาน
หวานไปนิดนึง
ติดหวาน
อยากเอามาไว้ที่บ้าน
คือต้องบอกว่าถ้าใครได้มากินข้าวเช้ากับเรานะ EP ที่200นะบูบอกเลยว่าแม่เนี่ยคือรสมือโอ้โหฟังพี่โนตอุดมพูดแล้วแบบไอ้นี่เนาะที่เขาคำนวณว่าเขาจะอยู่ถึงได้ถึงอายุ65ที่เขาคิดไว้คำนวณไว้อะ
อ่ะแล้วถ้าไม่ตายทำไงอ่ะ
เขาคิดไว้เฉยๆเขาบอกว่ามันวางแผนการตายของเขาการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เขาบอกว่าผมคำนวณนะผมมีชีวิตอยู่แบบว่า
65เองเหรอวะ
หลักพันวันเองนะถ้าเขาคำนวณตั้งแต่ตอนเนี้ยแล้วเขาอายุพอๆกับแม่เราอะ
อ๋อเออว่ะ
เขาอายุ56แม่เรา54 53 54
มา 54 54
เขาบอกว่าถ้าเขาคำนวณว่าเขาจะอยู่ได้ถึง65นะเขาอยู่ประมาณกี่พันวันเอง 2-3 พันวันเอง
บาย
เอ้ยกี่พันวันวะลองเอา365คูณใช่
เออว่ะ 4-5 พันอะ
ปีหนึ่งมี365วันใช่ไหมคูณ10คูณ10ปีสิอยู่ได้ 3,000 วันเอง
เกิดมาทำไมวะมนุษย์อะ
อันนี้
นี่ไงคูณ10 3,650วันแล้วลองขีดไปเรื่อยๆดิจริงด้วย
ไม่แต่การตายของเขาอะเขาคิดว่าการตายของเขามันคือแบบก็แค่สงบถ้าเราไปนั่งขีดอะมันจะคือความหดหู่เว้ยแต่เอาจริงๆถ้าเราไปถึงจุดที่เราอายุ50หรือว่า60อะเราก็ปลงนะมันใช้ชีวิตมา
นี่
เจ้
เยอะแล้วอะ
เคยคิดด้วยนะ ว่า ตอนเจ้อายุ40อะเอาไม่ต้อง50หรอก40 35อะไรอย่างเงี้ย35เจ้รู้สึกว่ามันแรงกันทำงานไปแต่ถ้าเจ้อายุ40นะเจ้คิดว่าอะไรป่ะ กูคงปลงกับทุกอย่างแล้วอะ
แล้วสมบัติมึงให้ใคร
กูเซ็นให้นี่
กูขอกัน
กูเซ็นแล้วพินัยกรรมอะ
ให้ใคร
ฮะให้เฮีย
ทำไมไปให้เฮีย
ให้เฮียแต่เพียงผู้เดียว
เอ้า
รักเฮียนี่หว่า
ใช่เซ็นแล้ว
พูดไปเรื่อย
แล้วมีลูกไหม
ฮะ
มีลูกไหมจะไม่มีจริงๆเหรอ
เซ็นแล้วให้หนี้สินมันไป
ใช่กูเซ็นนี่สิ รับผิดชอบแทนกูด้วย
แต่เพียงผู้เดียว
แต่เพียงผู้เดียวด้วยแล้วก็
เฮียรับมาอ่านปุ๊บ
ความอร่อยของกะเพราลูกชิ้นชีสคืออะไรป่ะมันเป็นกะเพราใช่ป่ะพอกัดเข้าไปอ่ะมันเป็นน้ำชีสเยิ้มๆ
พุ่งเลย
มันหอมมัน จะบอกว่าอะไรป่ะเมนูที่บิวรู้สึก Amazing Thailand ที่สุดเลยนะกินเท่าไหร่ก็ไม่เคยเบื่อคือกะเพรา
ลูกชิ้นชีส
ไม่กะเพราเว้ยแม่งจะกะเพราหมูก็อ่ะกะเพราอะไรที่กินกะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อสับอร่อยชีส
กะเพราวากิวอ่ะคือไอ้ใบกะเพราเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์
มันเป็นกลิ่นที่แบบผัดแล้วขึ้นจมูก
ทำไมมันหอมจังวะแบบ
อ่ะ
ใครเป็นคนแบบคิดอะ
แล้วไปดูข่าวว่าเมื่อวานตอนนี้ผักท่วมน้ำท่วมขึ้นหมดเลย
กูอยากวันหนึ่งอ่ะกูขอให้แม่เป็นผู้ประกาศข่าวอ่ะแล้วกูจะถาม คนดู
มึงรู้ป่าวว่ากูไลฟ์สดอะแม่อ่านอะเพื่อนชอบบอกว่าแม่อ่านไม่เคยถูกสักอัน
มันมองไม่ชัดไงมันเล็ก
เดี๋ยวนี้เวลาที่จะแบบสงสัยอะไรนะจะพยายาม search เลยอ่ะเพราะว่าจะได้รู้อ่ะผัดกะเพราเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเกิดจากราวสมัยรัชกาลที่7ถ้ารัชกาลที่7ก็น่าจะก่อนเราเกิดเยอะมาก
ไม่แค่ตอนนั้นเองเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเพราะว่าคนจีนน่ะนำเข้ามาขายในร้านอาหารตามสั่ง
มันไม่ใช่ของไทยแล้วดิ
อุ้ยเขาบอกว่าผัดกะเพราอ่ะนิยมตอนประมาณปี 2005 ก็คือปีพ่อเราเกิดพอดีเลยพ่อ
2005
ใช่ 2005 ปี
พ่อเกิดในรัชกาลที่7เหรอ
เขาบอกว่าอ๋อน่าจะดัดแปลงมาจากอาหารจีน
พวกว่าเอาเต้าเจี้ยวดำมาผัดนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเอาไก่ใส่ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะได้อิทธิพลมาเยอะ
เขาบอกว่าหม่าล่าไอ้น้ำที่เราเห็นนะมันไม่ใช่น้ำหม่าล่านะคำว่าหม่าล่ามันคือความเผ็ดและความชาเข้าใจใช่ป่ะหมาแปลว่าชาล่าแปลว่าเผ็ดหม่าล่าก็คือเผ็ดชาเราก็เลยเรียกลูกนั้นว่าลูกเผ็ดชา เข้าใจไหมไม่ใช่ลูกหม่าล่าอร่อยอุ้ยได้ความรู้นะคะรายการนี้ทำเป็นเล่นเลยนะคะแต่พูดตรงๆนะไทยแลนด์เป็นแดนอาหารจริง
โอ้โห
บิวเข้าใจแล้ว
ไม่อุดมสมบูรณ์อ่ะ
บิวไปเดินพารากอนหรือว่า food court อ่ะโอ้โห พูดตรงนะ
จินตนาการ
ถ้าเราเป็นต่างชาตินะแล้วเรามาอยู่ตรงเนี้ย
เนาะเฮีย
นี่ประเทศอะไรครับเนี่ย
น่ะ
อาหารเยอะไปหมดเลยอ่ะแล้วเขารวมแบบทุกอย่างในกรุงเทพที่อร่อยแบบว่าอ่ะเย็นตาโฟอะไรเสาชิงช้าผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยที่อร่อยอ่ะ
จำได้ไหมที่เราไปญี่ปุ่นมายังประทับใจไข่เจียวเขาใช่ไหมไข่เจียวเขาเนี่ยคือแบบบิวเอาไข่เจียวให้มาไหมมาเขาไปเจียวมาแป๊บนึงเอามา
ตรงไหน
ร้านของคัตสึน่ะ
พอไข่เจียวมา ก็เจียวจริงๆอ่ะไม่ได้มีรสชาติอะไรเลยแบบไม่ได้เหมือน
ไม่ได้กิน
คือไม่ได้เหมือนไข่เจียวบ้านเราอ่ะไม่ได้เหมือนเลยอ่ะ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะเพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะเพราะว่างงมากเลยอันนี้คือเข้าหน้าหนาวยังอะ
เข้าแล้ววันแรกบิวไม่ได้มาสูดอากาศ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ลมนี่โอ้โหพัดซะแบบเย็นกระโปรงปลิวเลยพอวันที่สองหายไปแล้ว
คิดถึงเพลงหรือเปล่า
เมื่อลมโชยมา พายดวงหนักคิดถึงรักมันรู้ป่าวว่าเราเป็นเจ้านาย
รันจวน
โอ้โหมันรักม้าจะตาย
ไหนลองสิ
หมาแมวถ้าม้าเลี้ยงอะจบ
แม่ลองเรียกมันดิ
ตัว
แม่ลองเรียกมันดิ
เด็กมานี่
เอาอุ้มเด็กดิ
นิกมา นิกนิกมันรักม้ามันรักมากเลย
รักหรือกลัว
ไม่กลัวนิกไม่กลัว
แล้วขึ้นมาทำไง โอ้ยจริงเหรอวะ
รักมากเลยเนี่ย
ขอซื้อมาอีกตัวนึงดีกว่า
พอ
แต่ก่อนอะฟาโรจะมานอนกับม้าทุกคืนเลยแล้วโบก็นอนกับมันอะ
เมื่อวานเห็นโพสต์นี้เพื่อนใน Facebook แชร์เขาบอกว่าไม่มีใครเติมเต็มกันได้หรอก มันไม่ใช่ความจริงถ้าคุณโชคดีพอที่จะเจอใครสักคนที่คุณยอมอ่อน ให้สักครึ่งหนึ่งอ่ะก็เกาะเขาให้แน่นเลยนะอย่าปล่อยให้เขาไปไหนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนั่นคือที เขาบอกว่าแล้วเขาก็บอกว่าคุณควรลงหลักปักฐานเพราะไม่อย่างนั้นคุณก็จะแก่ขึ้นเหนียวขึ้นและโดดเดี่ยวขึ้นจากนั้นเนี่ยพอคุณรู้สึกแบบนั้นนะคุณก็จะพยายามทำทุกอย่างที่จะปิดช่องโหว่นั้นด้วยเพื่อนๆของคุณด้วยงานของคุณแต่ว่าช่องโหว่นั้นเนี่ยก็ไม่เคยเติมเต็มเลยวันหนึ่งคนทุกคนจะมองคนไปรอบๆและรู้สึกตัวเองว่า ทุกคนรักคุณแต่ไม่มีใครชอบคุณและเป็นความรู้สึกอ้างว้างที่สุดในโลก
ใครบอกวะ
ป่าเขาแชร์กันมา
แปลว่าอะไรอะเอามาอ่านดิกูไม่เข้าใจ
ตั้งหมด
แม่มันพูดอะไรไม่รู้มันตดอีกแล้วเห็นปะ
ตดอะไร
แล้วมึงทำอย่างนี้ทำไม
กางเกงในเข้าวิน
มึงก็ออกดิ
กูกำลังจะเอาออกแล้วมึงพูดว่าตดกูก็เลยแบบแสดงความบริสุทธิ์ใจก่อน
อีนี่เป็นคนตดแล้วโวยวายที่สุดในโลกว่ามันไม่ได้ตด
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำกินข้าวเสร็จแล้ว
ก็ต้องกินหอยนี่มาหาแม่
นี่
นี่มาหาแม่
กินข้าวเสร็จแล้ว
ทุกคนโบไม่สบายโบจะไปหาหมอ
นี่คุณแม่ของพุงทางเองนะครับ
เช็ด
มันเป็นอะไรกูพูดเฉยๆนี่อร่อยมาก
แล้วมึงเป็นอะไรกูเช็ดเฉยๆกูชอบวันนี้ทำไมอะ
อันนี้มาชอบกินอันนี้
รู้ป่ะใครกินอันนี้ตาย
เช็ด
มาเคยกินแล้ว
นี่จากภูเก็ตร้านเบค
กินแล้วตายกินทำไม
ฮะ
กินแล้วตาย
จากครอบครัวพี่ณนิน
แล้วมึงเป็นไร
ถ้ากูก็คงแค่ชอบกินอันนี้ทำไมอะ
มาชอบกินอันนี้ลูกกิน
อันนี้คือเป็นผีเขาเรียกว่าผีเสื้อราตรีปะ
อะไร
ขนมปังผีเสื้อ
ไม่มันเคยกินแล้ว
กลิ่นของความรักกลิ่นของความหอมมันยังอินอยู่ในหัวใจ
แล้วทำไมอยู่ดีไปอ่ะ
ยิ่งหอมยิ่งกว่า
มันเป็น
ไม่อยู่ดี
น้ำหอมของ
ธนินไปเอาของ
ทำไมไป
ใครคนไหน
ไม่รู้ป่ะว่าอะไรรู้ป่ะ
อร่อยหรือเปล่า
ใช่มันกินทุกคำแล้วหอมนมเนยทุกคำเลยอะ โคตรอร่อยเลยอร่อยชิบหายเลยเหรอ อร่อยปะ
ได้อยู่
มันหอมนมเนยทุกอันอะ
มาเคยกินแล้ว
แต่กินไม่ได้อ้วนไม่ไหวแล้วอะเจ็บคอ
เอาแม็กไม่เอา
โชมัสกอนพูดอีกเรื่องหนึ่งไปหัวข้ออะไร
แม็ก
ไม่พูดไม่ค่อยได้จะไอ
ไม่เอา
ไอเลยเอ้ยปิดปากไว้อีอ้วน เอ้ยอันนี้อ่ะใครเป็นโรคเปิดฝาไม่ออกวะบิวเป็นอะไรไม่รู้ข้อตรงเนี้ย
เฮ้ยอย่าเขย่าเดี๋ยวปุ้งกันมานุ่น
ทำไม มึงรู้ป่ะคนที่สามารถเปิดได้ทุกฝาคือใครรู้ป่ะ
เฮีย
แม่
ได้หมด
มึงเอาฝาไว้เขาเปิดที่ฝาท่ออะ
โบได้หมดท่อนี่กูล้วงทุกวันท่อตัน
มึงรู้ป่ะ
แม่เปิดนี้หน่อย
ต่อให้ฝานั้นน่ะทุกคน
มึงดูมึงดู
เฮ้ย
มือเขาเปิดได้ทุกฝา
ไป
มึงลองเปิดมึงลองเปิดก่อนมึงลองเปิด
กูเปิดไม่ได้
มึงลองเปิดดิไอ้มึงลองดิ
กูเปิดแล้วเนี่ย
เปิดได้
ไม่จะบอกว่าอะไรบ้างเทคนิคของการเปิดฝาพวกเนี้ยเวลากูเปิดไม่ได้กูจะเอาผ้ามาหมุน
อ๋อ
เทคนิคที่หนึ่งนะเอาผ้ามาหมุน
ใช่
เทคนิคที่สองคืออะไรป่ะเอาหนังยาง อันนี้คือจริงใจใช่ไหม อันที่สองคืออะไรป่ะเอาหนังยางสติ๊กอะหนังสติ๊กสีแดงอะมานี้แล้วก็ทำ
เฮ้ย อ่า
อย่างที่สามเป็นเสื้อตัวเอง
หัวเราะอะไรหรอ
แม่นั่นแหละหัวเราะอะไร อ่ะอย่างที่สามก็คือ อย่างที่สามคืออย่างนี้อย่างนี้แล้วก็หมุนอย่างนี้
แม่รู้สึกโชคดีไหมที่มีลูกเร็วอะ
แล้วสุดท้าย
โชคดีผ่าย
เคยมีอยู่ฝาหนึ่งจำได้เลยนะทำทุกวิธีทาง ยังไงก็ไม่ออกยังไงก็ไม่ออกกูทำอย่างนี้เลย ม้าเปิดไม่ออกอ่ะยื่นหน่อย คลิกอู้ ทำได้ไงอ่ะทำได้ไง
มาเป็นแม่มาต้องทำได้หมดทุกอย่าง
ขอดูซอกนิ้วหน่อย
ซอกนิ้วมาก็คือเป็นมาเป็นสองมือที่เคยที่
อยาก
ตัณหาคือตัณหาความไม่รู้ไงลูกไม่เกี่ยวกับลูกแม่อะไรเงี้ย
มา ตล
สองมือของแม่เนี่ยทำให้ลูกได้ทุกหมดอ่ะขอให้ลูกบอก
ก
งั้นลูกอ่ะขอมอบสูตรนี้ให้แม่
อย่าเลยแม่ยิ่งกินยิ่ง2 2 2 1 2 2 2
2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 1 2 2 2 24 2 1 2
อ่ะ ขอโทษ อย่าพูดเยอะแม่เดี๋ยวผิด แม่เมื่อกี้ขอหยุดที่2 2 2 2 4เพราะว่าแม่กินเจลลี่ fish oil ทุกคนเพราะว่าช่วย
มาตลกวันเนี้ย
เจลลี่ fish oil ช่วยอะไรป่ะ
ช่วยอะไร
บำรุงสมอง
2 1 2
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 18 2 5 10 10 2 1 10 2 2 20 2 2 2 2 140 10
เจลลี่ fish oil ค่ะ เฮ้ยรู้ป่ะทำเป็นเล่นนะเดี๋ยว
อย่าให้แสดงออก
เราอยากให้คนไทยได้รู้จักสูตรนี้เยอะๆเพราะว่าอันเนี้ย
เราเก็บไว้
เป็น fish oil สูตรแรกของโลกเลยนะที่เป็นในรูปแบบเจลลี่อ่ะไม่ยังไม่มีใครทำนะ
ทำไมไม่ทำอ่ะ
กูแจกฟรีดีมั้งทุกคนเนี้ย แล้วศูนย์แคลแม่
ใช่กินทุกวันเลย
กินแล้วนอนหลับดีด้วยกินแล้วนอนหลับดีขึ้น
มากินทุกวันเลยห้องมาเนี่ยเรียงเลยจะเอาสูตรอะไร
ช่วยทำให้นอนหลับดีไหม
หลับดีนะหลับดีมาก
หลับดีมากแล้วก็บำรุงสมองบำรุงสายตาบำรุงประสาทแล้วก็ที่
ใช่ ผ่อนคลายอาบน้ำเสร็จสวดมนต์เสร็จมากินเลยแล้วหลับ
ถูกต้อง แล้วก็มีวิตามิน B1 B5 B6 B12 ด้วย
แต่ก่อนสั่งยานี่มากินแบบอะไรที่มันแบบทำให้หลับอะกินแต่เดี๋ยวนี้ทิ้งหมดละกินตัวนี้ตัวเดียว
แนะนำนะทุกคนอันนี้1กล่อง590
ไม่ไหวแล้ว
2กล่องมีโปรโมชั่น3 กล่อง
พัน
สั่งกันนะคะชอบ
อร่อยมากบิวคัดสรรวิตามินอย่างดี
แล้วแคลเซียมนะคะหัวเข่ามาตอนนี้บอกเลยมาอันดับหนึ่งของประเทศไทยวิ่งไปถึง120
แคลเซียม
เมตรอะวิ่งไปได้เรื่อยๆอะคืออยากบอกนะอยากบอกให้ทุกคนเปิดใจกินกันไม่เข่าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรแต่ต้องกินเพื่อที่ว่าสะสมแคลเซียมไว้ตั้งแต่วันนี้
สะสมไว้
ยิ่งพูดเยอะยิ่งกลัว
พออายุเยอะอะ
แบรนด์กูจะพังก็พัง
พออายุเยอะจะมากินมันไม่ทันแล้วนะน้องๆพี่ๆน้องๆพี่ๆนะทุกคนต้องมากินตัวนี้มาม่าไม่ได้ขายนะเพราะว่ามาม่ากินมาปีกว่าแล้วแต่ก่อนขึ้นกระไดก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบ
ก็ยัง
เดี๋ยวนี้
แก๊บเดี๋ยวนี้ไม่มีเสียงนั้นแล้วอะไม่รู้หายไปไหน
เพราะว่าคานขึ้นแล้ว
ไม่มีเสียงนั้นเลย
มาลองจับ
มาจะเป็นเฉพาะที่มาทำงานหนักๆและเดินทั้งวันอาจจะมีล้าบ้างไม่ใช่ว่าหาย 100% นะ
ใช่มันไม่หาย 100%
มันค่อยๆแล้วเวลาล้มหลังบ้านเดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนเบรกไม่ได้ตอนนี้เบรกได้กึกเดียวกึกแล้วขาไม่กึกแต่ก่อนกึกเอาละกูขากูแล้วเอาละเดี๋ยวนี้มันเหยียบน้ำไปปุ๊บลาดไปเลยมันเบรกได้อะ
ล้ม
นี่คือรีวิวจากผู้
เบรกดีมากเบรกหนาแน่นน่ะคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคือบอกว่ามันดีจริงๆตัวเนี้ย
ใคร เออใช่
มากินมาหลายคนหลายยี่ห้อละมาหยุดยี่ห้อเนี้ย
บันดี้เจลลี่
อันนี้ไม่ได้ขายให้ลูกนะ
สาหร่ายเกียวทอง
อันนี้คือดีที่สุดมาบอกเลยว่ามา ตอนนี้น้ำในข้อเข่ามาเพิ่มเอาเพิ่มเอา
ใช่ป่ะแล้วมันก็ไม่ได้เสียสีกันแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วนะน้ำมันเยอะแล้วตอนนี้มันเดินได้สบาย
มาทำงานได้ทั้งวันเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาพูดคล่องว่ะ
อยากพูดไงอยากบอกอยากให้บิวทำคลิปขึ้นมาสักคลิปหนึ่งให้มารีวิวอันเนี้ยโดยอันเนี้ย
อันนี้คือรีวิวจริงๆได้เดี๋ยวบิวจัดให้
แบบมาชอบ
ก็ไปสั่งได้ทุกคนตามช่องทางนี้
มาชอบกินอันนี้มากเช้ามากินแล้วงับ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 แล้วก็กลางคืนก็งับงับงับ
ใช่ นึกว่าแม่เป็นฉลามงับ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 
อร่อยจริงอร่อยแล้วมันได้ประโยชน์อ่ะแล้วแช่เย็นยิ่งอร่อยใหญ่เลย
ใช่ ถูกต้อง
บอก
เห็นป่ะมันตดไอ้นี่มันปวดขี้แล้วมัน
มาพูดมาเลยมาพูดมาเลย
อ้าวไปเลยเหรอ
ตด มันตั้งแต่แรกที่มันมีเสียงตดอะคือเสียงมันเลยครับ
ตัวนี้คือเป็นตัวที่แบบมากินทุก
กินแล้วง่วง
ก่อนนอนอ่ะมากินก่อนนอนแล้วมาก็จะหลับมาจะนอนประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ตัวนี้กินแล้วดีมากและอร่อยด้วยยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยตัวนี้
คือผมไม่ไหวนะ
แต่บอกเลยว่าตัวนี้สุดๆอยากให้ลองกันนะตัวนี้
ขี้เสร็จแล้วเหรอ โบรู้สึกไม่สบายอะมาม่า
ตัวนี้นะอร่อยมาก ก็นั่นแหละเปิดใจทานกันนะคะเยลลี่บอนดี้อร่อยทุกเม็ดทุกซองแช่เย็นยิ่งฉ่ำยิ่งหวานยิ่งหอม
โบไม่คุยกับมาแล้ว
มีทุกรสนะคะ
มาโบไม่คุยกับมา
มีแคลเซียมบำรุงสมองบำรุงกระดูกบำรุงประสาท
มา มาโบไม่คุยกับมาแล้ว
บำรุงทุกอันผิวพรรณก็มีไปหาซื้อกันได้นะคะที่เพจของคุณวราพรปิยนันทสมดี บิวรู้มัน
มา มางอกัน
โล่ง
มันว่ามาแล้วมันก็มาไปง้อมัน
โล่งโปร่งสบาย
เออโอ้มาโอ้รักโบรักโบ
บอกเลย
โบไม่ได้ว่ามาเลยอะ
เออไม่ได้ว่าก็ไม่ได้ว่าจะโกรธทำไมเราจะตบ แจ้ตบ
แม่พูดเดี๋ยว
เฮ้ย
หยิกอะไร หยิกอะไร
หยิกรถไฟ
คืออะไรหยิกรถไฟอ่ะ
หยิกข้าวต้มมัด
คืออะไรอ่ะแม่ อาจจะบอกว่าเร็วๆนี้เจ๊จะไปไหนหรอปะจะไปไหนวะ
ไปไหนล่ะ
นครพนมโอ้โหชาวนครพนม
ไปทำไมกัน ไปทำไม
ฮะ
ไปทำไม
เดี๋ยวรอดูคลิป
ไปทำไม
ไปไหว้สักการะพญาศรีสัตนคราช
อ๋อ
ใช่ไปไหว้เพราะว่าเราเนี่ยมีความศรัทธาในพญานาค
เฮ้ยม้าต้องไหว้นะ บิวไม่ไปกับหมาลาที่จะไปเชียงใหม่บิวบอกว่าบิวจะไปกับหมานี่ไปกันหมดทุกคนน่ะ
อะไร เชียงใหม่อะไรนั่นมันอุดรคนละที่อันนี้กูไปใช้
อ๋อคนละที่อ่ะงั้นเดี๋ยวกลับมาแล้วไป
อุดรเราไปธันวา
เออนั่นแหละนั่นแหละที่ว่าไปกลับอ่ะ
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตื่นเต้นเราจะได้เจอผู้โชคดีแล้วอะ
โอเคไป
วันนั้นโบจะใส่ชุดสีดำผ้าคลุมสีครีม
อืม
บอกว่า
ทำผมตรง
หนึ่งอย่างคือสิ่งหนึ่งเลยนะคนดูอ่ะคือส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้ทำต่อถ้าใจเรามันไม่ไปอ่ะมันก็ทำต่อไม่ได้นึกออกใช่ปะส่วนหนึ่งที่ทำได้เพราะว่าอันเนี้ยมันคือรูทีนมันคือชีวิตประจำวันที่แม่ทำให้เรากินอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็แค่เอาเมนูแม่เนี่ยมานั่งกินนั่งบอกวิธีทำทุกคนมาอะไรอย่างเงี้ยมีคนถามว่าจะอยู่ได้อีกนานไหมตอบไม่ได้เลยเพราะว่าแม่ก็ทำกับข้าวให้เรากินทุกวันนะเนาะ
ใช่ก็จะมีไปเรื่อยๆเราก็จะคุยกันแบบนี้ไปเรื่อย
แม่เราจะอยู่ด้วยกันอีกแค่กี่วันวะ
ๆก็จะมีสักกี่เช้าที่เราตื่นเพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดต้องรักพ่อแม่รักพี่รักน้องรักงานรักทุกอย่างเลยมีอะไรไม่อยากมีอะไรอยากพูดด้วยกันพูดเลย
แม่ แม
นี่บอก
เพราะว่า
่โบรักแม่
เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้คุยกัน
นี่จะบอกว่าอะไรป่ะยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยยิ่งโปงมากขึ้นเนาะมัน
รู้ไหม
แม่
เหมือนกับ
ปงใช่ปงมาปงถ้ามาไม่ปงมาไม่อยู่ไม่ได้
ปงยัง อ่ะปงยังไง
ปงก็คือแบบไม่คิดอะไรแล้วคือชีวิตอะไรมันอะไรจะเข้ามาเราต้องรับมันได้
แล้วกันแล้วทุกคนเจอกันใหม่ EP 200 เช้านี้พาเพื่อนมากินข้าว
ค่ะเดี๋ยวมาคุยให้ฟังใหม่นะ
EP ใหญ่ที่สุด
โอเคบ๊ายบา
เราไม่ได้จัด meeting มา 4 ปีและครั้งนี้บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆมาจะได้แต่รอยยิ้มความสุขและความรักกลับบ้านแล้วเจอกัน
ย ใช่
EP ที่200ติดตามให้ดีว่าผู้โชคดีคือใคร
เนี่ย มากินบอล
บ๊ายบาย
เห็นไหมมากินบอนดี้มาลุกพรวดเลย
พรวดเลยนะ
แต่ก่อนต้องค่อยๆคลาน
พรวดพรวดพรวดเลยนะฝากด้วยนะคะทุกคนวันนี้เจลลี่มีประโยชน์
ไอ้ละคุณ